สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการแนวทางการติดสติกเกอร์ป้ายภาษีประจำปีง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับชอบใช้นะครับ เรียกว่าสติกเกอร์ใสนะครับที่จะใช้ในการแปะทับนะครับป้ายภาษีประจำปีนะครับวันนี้นะครับก็ได้ไปทำการต่อทะเบียนมานะครับก็หมดไปหลายกระตังเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทั้งตลอทั้งนะครับพรบนะครับแล้วก็ภาษีนะครับทุกท่านก็นะครับ เรามาดูกันนะครับวิธีการที่เราจะทำการลอกสติกเกอร์ออกนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยจอดตากแดดข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีนะครับทำให้สติกเกอร์มันแข็งมันกรอบนะครับแล้วทีนี้เวลาเราลอกออกเนี่ยนะครับมันจะฉีกขาดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับผมมีวิธีแนะนำในการลอกสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีการลอกให้ทุกท่านนะครับใช้ความร้อนนะครับไฟแช็กบติดพี่น้องนะครับใช้ความร้อนจากไฟแช็กก็ได้นะครับลนแบบนี้แต่ในการที่ใช้ไฟลนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปจุดไฟ ใกล้ๆน้ำมันนะครับอันนี้อาจจะทำให้ไฟไหม้รถได้ใครมีไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับในการเป่าให้ร้อนนะครับแล้วค่อยทำการลอกออกแต่ถ้าหากว่า ผมไม่มีสักอย่างบุหรี่ผมก็ไม่ดูดไฟแช็กผมก็ไม่มีไดร์เป่าผมก็ไม่มีทำไงดีนะครับแนะนำเลยจอดตากแดดรถครับพี่น้องนะครับแดดร้อนๆค่อยมาทำการลอกออกแบบนี้เด้อนะครับเอาทีนี้เมื่อทำการลอกสติกเกอร์ออกไปแล้วมันจะทิ้งคราบกาวไว้ใช่ไหมนะครับคราบกาวนะครับวิธีการกำจัดคราบกาวผมจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินของเรานี่แหละเช็ดออกเพราะว่าชุดสีตรงนี้เป็นชุดสีของแท้ดังนั้นสีแท้ไม่กลัวครับแค่คราบน้ำมันเบนซินแต่ถ้าเป็นรถทำสีมาเรียบร้อยนะครับสีล่อนออกเลยทันทีหรือใครจะเอานะครับแอลกอฮอล์เช็ดล้างก็ได้นะครับทุกท่านนะแต่ถ้าใครกลัวสีรถ มันซีดสีรถมันเพี้ยนสีรถมันลอกก็นะครับให้ใช้นะครับผงซักฟอกน้ำยาล้างจานนะครับแชมพูพวกนี้นะครับสามารถล้างออกได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะ เอาล่ะเมื่อทำความสะอาดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันตรงนี้มาดูกันม่องนี้นะครับพี่น้อง ม่องนี้คืออะไรนะครับสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ แผ่นป้ายภาษีประจำปีของเรานะครับเราจะต้องทำการนะครับดึงเนี่ยรอยปรุที่เขาปรุมาเนี่ยให้เราฉีกออกเนี่ยนะครับในรอยปรุเขาจะระบุไว้ว่า ให้สามารถติดให้เจ้าหน้าที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับตรงไหนก็ได้ที่มันมองเห็นได้ชัดเจนนะถ้าหากว่าท่านเอาไปใส่หลอดใสเนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสนะที่จะโดนเรียกตรวจเรียกจับนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าปิดบังซ่อนเร้นมันเห็นแค่ ปีพ.ศ.
นะครับกับเลขทะเบียนมั้งนะครับมันเห็นอยู่แค่นั้นอย่างอื่นมันไม่เห็นไงนะครับเขาก็ถือว่าเป็นการซ่อนเร้นปิดบังแต่ตำรวจเขาก็ไม่ใส่ใจหรอกนะครับขอแค่มีแสดงให้เขาดูนะครับทุกท่านก็ไม่เป็นไรนะครับถูกคนใจดีเขาก็ไม่เรียกตรวจนะเอานะครับทีนี้นะครับวิธีการที่เราจะติดสติกเกอร์เนี่ยถ้าของรถยนต์ที่จะไปแปะหน้ากระจกให้คว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับถ้าเป็นรถยนต์ให้คว่ำหน้าลงนะครับแต่ถ้าเป็นของมอไซค์เราให้หงายหน้าขึ้นนะครับสำหรับ ตัวป้ายภาษีนะครับทุกท่านนะครับทีนี้เราก็มาแกะดูกันตรงนี้นะครับตรงนี้เราแง้มไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะแง้มตรงมุมนะครับเพื่อที่เราจะเอาสติกเกอร์ใสออกมานั่นเองนะครับทุกท่านนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับเวลาที่เราแง้มออกมาแล้วนะครับพอเราแง้มออกมาเราก็ลอกขึ้นไปเลยกึ่งหนึ่งเลยนะครับไม่กึ่งละนะครับลอกขึ้นไปเกือบสุดเลยนะครับพอเราลอกขึ้นไปเกือบสุดนะครับนี่นะครับเราก็เอาป้ายภาษีมาวางจัดตำแหน่งให้กึ่งกลางเลยนะครับจะแบ่งครึ่งยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับก็นี่นะครับเราลอกเรายังไม่ได้ลอกสุดนะเราก็จะลอกขึ้นไปเหลือแต่เข็บบนทีนี้นะครับเมื่อเราลอกขึ้นไปแล้วเราก็เอาป้ายภาษีมาวางในลักษณะแบบนี้นะครับจัดตำแหน่งให้ได้แล้วก็วางสติกเกอร์ทับลงมานะครับถ้าเป็นรถยนต์ก็อย่าลืมคว่ำหน้านะครับคว่ำหน้าป้ายภาษีลงนะครับถ้าเป็นมอไซค์ก็หงายหน้าขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อเราแปะสติกเกอร์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะนำไปติดที่ตัวรถแล้วล่ะนะครับเมื่อเราไปติดที่ตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคการติดอยู่ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากผู้หญิงก็สามารถทำเองได้นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยกับพื้นผิวที่เราจะติดเนี่ยนะครับทีนี้เราก็จะติดเนี่ยตรงเหลี่ยมก่อนนะครับทีนี้เราก็จะหักมุมโค้งลงมานะครับดังนั้นเราจะติดตรงเหลี่ยมก่อนด้านบนก่อนเลยนะครับแล้วเราจะทำการ ไล่ลมลงมานะครับดูนะครับวิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับสำหรับสติกเกอร์ใสเราจะติดแบบนี้นะครับแล้วอย่าพยายามเอามือไปโดนสติกเกอร์ใสนะพอเอามือไปโดนปั๊บนะครับมันจะเป็นลายมือนะครับแล้วมันก็จะเป็นฟองอากาศนะครับทุกท่านนี่นะครับเราก็จะรีดแบบนี้นะครับเวลารีดก็นะครับเริ่มจาก จุดเล็กก่อนนะครับแล้วก็หักโค้งนะครับหักโค้งแล้วก็ผมก็จะไล่ลมลงมาเนี่ยนะครับรีดบนลงล่างรีดล่างขึ้นบนเนี่ยนะครับบนลงล่างล่างขึ้นบนสลับกันไปมาในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านถ้าหากว่า เรารีดไปแล้วนะครับสติกเกอร์มันพับนะครับพอมันพับเนี่ยวิธีการแก้ไขก็นะครับลอกออกใหม่นะครับลอกออกมานิดนึงแล้วก็ไล่รีดลงมาใหม่นะครับณจุดตรงที่เราลอกเนี่ยนะครับเราเคลื่อนที่เนี่ยนะครับมันจะเป็นฝ้าขาวสักนิดนึงก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับทุกท่านไม่เป็นไรนะ แต่ที่แน่ๆนะครับไม่มีอากาศรั่วเข้ามาแน่นอนนะครับ เราก็รีดไปแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวดูให้จบเลยนะครับถ้าทุกท่านดูจบแล้วนะครับอ๋อ นะครับทุกท่านจะร้องอ๋อเลยนะครับว่า นะครับมีวิธีการติดอย่างนี้เองนะครับน้ำถึงไม่เข้าเพราะว่าหลายๆท่านบอกมาว่าติดสติกเกอร์ไปแล้วน้ำก็เข้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมติดเนี่ยนะครับจากภาพแรกช่วงต้นคลิปนะครับ1ปีผ่านไปก็ยังไม่มีอาการน้ำเข้านะครับทั้งที่จอดตากแดดตากฝนตากลมไว้นะครับเมื่อเราทำการไล่ลมเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับก็นะครับมาดูวิธีการนะครับอีกวิธีการหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในขั้นตอนของการแปะสติกเกอร์เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าผมจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับวิธีของผมก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกันกับขั้นตอนการถอดก็คือผมจะใช้ไฟลนนะครับถ้าหากว่าใครไม่มีไฟแช็กก็นะครับใครมีไดร์เป่าผมก็ไดร์เป่าผมลนแบบนี้นะครับลนตามตะเข็บขอบนอกนี่แหละนะครับใครไม่มีทั้งสองอย่างก็จอดตากแดดคือเก่าแหละครับพี่น้องนะครับ เมื่อเราลนให้พลาสติกมันอ่อนตัวแล้วนะครับให้กาวมันเป็นเนื้อยางแล้วนะครับเราก็รีดเก็บตะเข็บขอบนอกอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านมันจะได้แนบสนิทกันเข้าไปนะครับเราจะอาศัยความร้อนจากตรงนี้แหละนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับเทคนิคในขั้นตอนของการติดสติ๊กเกอร์พรบง่ายๆนะครับโมเมนต์พรบครับป้ายภาษีคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ